เดี๋ยวผมนั่งลัมโบกินี่ผมไปพี่หลวงพี่
อุ้ยไม่เป็นไรโยมเขื่อนมันเข้าได้สองคนโยม
เฮ้ยแต่มันมีสองรูนะท่าน
ฮะ
มันมีสองรูนะ
ไม่นึกเขื่อนเหรอ
ใช่ใช่
แปลกๆนะ
คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นมิได้มีเจตนาก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความแตกแยกแตกนอกหรือแตกในใดๆทั้งสิ้นผู้ชมที่รับชมโปรดไปรับสังฆทานก่อนรับชมไอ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 
โอ้ยสวัสดีครับ <laughs> แครอท
ไม่ใช่ไม่ใช่โยมอันนี้หลวงพี่กาโตะไงโยม นักเทศน์อันดับหนึ่งของประเทศไทยหลวงพี่กาโตะอะโยม
เออไปเขื่อนอุบลรัตน์เถอะหลวงพี่บ๊ายบาย
เอ้ย
ไอ้โดนเก็บ
โยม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 
<laughs> ว่าไงครับ
ขอปัจจัยหลวงพี่หน่อยหลวงพี่ไม่มีตังค์ไปเปย์สาวอะ
<laughs>
ขอหน่อยได้ไหม โยมเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอเนี่ยตำรวจน่าจะเก็บสวยได้เยอะนะขอหน่อยนะ
นี่อยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ยเนี่ยตามมาตามมา
ไหนไหนไหน
<laughs> นี่
ไม่ใช่อันนี้ตังวัดหลวงพี่หลวงพี่เอาไม่ได้ เดี๋ยวเจ้าอาวาสด่านะถ้าเกิดหลวงพี่เอาตังวัดไปอะ
เอาได้นี่เอาเลยเนี่ย
ไม่ได
เนี่ยเดี๋ยวผมเอาด้วยเลย
้ เอาเราเป็นตำรวจเรามาเอาตังวัดเอ้ยตำรวจจับคนดีตำรวจ เอาตำรวจไม่จับคนอ่ะโอ
นี่กูจับ้แน่
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
จับคนก็ไม่จับยังมาขโมยตังวัดอีกตำรวจภาษาอะไร
นี่เลย
ไป
โยมมาทำอะไรกันที่ศาลา
มาดูควยหลวงพ่อไง
เอ้ยโอ้มันระวังนะระวังนะแถวนี้มันผีดุนะเนี่ยศาลานี้มีคนผูกคอตายนะเนี่ย
จริงเหรอ
ครับสวัสดีครับ
งั้นหลวงพ่อเปิดควยให้ดูหน่อย
โอ้โห ใจเย็นโยมโยมโยมไม่ใช่สีกานะหลวงพ่อไม่ให้ดูง่ายๆหรอกนะ
ก็เปิดไปเลยก็แค่ควยเองหลวงพ่อ
บิณฑบาตนะโยม มีกัญชาไหมครับ
หลวงพ่อไม่ใจอ่ะไม่ต้องมาคุยกับกูเลยหลวงพ่อเอ้ยไม่ต้องมาคุยกับผมเลยหลวงพ่อ
โอ้โห
เนนเนนเนน
ไม่ใครมาห้ามหลวงพ่อหรอย
อันนี้ตำรวจกันหมดเลยแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมปลอมเป็นตำรวจอยู่
ได้ครับรอจับพอดีแบบมีคน
ทำไมเห็นตำรวจอยู่เต็มหมู่บ้านเลยแต่ว่าโจรมันยังชุกชุมอยู่เลยอะ
เขาขี้เกียจครับตำรวจเปลืองภาษี
เขาไม่รับผมไงครับเออ
แล้วสามคนนี้ไม่ไปจับโจรแล้วทำไมมาหานั่งเล่นอยู่ศาลาวัดเนี่ย
มาจากหลวงพี่อ่ะเอาสีกาพี่ตอน 4 ทุ่มอ่ะ
แน่เรารอจับหลวงพ่ออยู่เนี่ย
โอ้ก็มัน
มึงไปกันบนรถมึงไปท่านเฮ้ยไอ้ส้มตี
โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้ คนมันเงี่ยนทำไงได้
มึงไปสึกแบบนี้เลยไอ้สัตว์
แล้วเขาแต่งตัวอยู่
ทำไมกินไม่ได้อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ข้าวอันนี้เอาไว้ใส่บาตรนะเอาใส่
พี่มาดิพี่มาใกล้สตรีมกูพี่มาใกล้ผมหน่อย
จะใส่บาตรหรือจะใส่ส้นตีนให้กิน
อย่าครับ
ใส่มึงอะพระกาโตะ
โอ้โห ทำไมรุนแรงขนาดนี้หลวง พี่ไม่ได้ไปซ้ำตูดโยมนะ
ขำตอนกลางคืนมันลำบากเลยเฮ้ยขำเสียงดังไม่ได้
ตักบาตรนะครับหลวงพ่อ
ไหนโยมไหนโยม
แป๊บนึงนะครับหลวงพ่อถอดรองเท้าแป๊บเดียว
อ๋อ ไหนเราไหนคือข้าวอ่ะ
ใส่ไปแล้วไงครับหลวงพ่อ
ไหนอ่ะไม่เห็นเลยหลวงไม่เห็นมีอะไรอยู่ในบาตรเลย
เอ้าหลวงพ่อตาสายตาแย่แล้วมาก
อ้าวไม่เห็นมีข้าวเลยเนี่ย
แล้วเดี๋ยวผมซื้อข้าวแป๊บนึงนะหลวงพ่อนะ
นี่อะไรเนี่ย โอ้จะเอาส้มตำให้หลวงพ่อกินแต่เช้าเลยเหรอหลวงพ่อขี้แตกนะเนี่ย
เอาหลวงพ่ออยากกินอะไรอะเฉาก๊วยไหม
ไม่ได้เฉาก๊วยเดี๋ยวน้ำมันแฉะนะเดี๋ยวใส่กับข้าวมันแฉะกินไม่ได้
อ๋อ มันมีร้านกับข้าวตรงไหนบ้างอะหลวงพ่อหลวงพ่อนำได้ไหม
งั้นหลวงพ่อขอ เหล้าขาวสักเป๊กได้ไหม
ว้ายหนักเลยหลวงพ่อ
เอา เพิ่งตื่นเนี่ยตอนเช้าอ่ะจะได้แบบ ให้คึกๆซะหน่อย
หลวงพ่อ แทนเนี่ย
โอ้ วางยาหลวงพ่อแล้วขี้แตกแน่บอกเลยเช้านี้
เอาหลวงพ่อเอา
เอาคำคมจากหลวงพ่อไหม
ได้ครับได้ครับ
หลวงพ่อมีคำคมนะ เอามาจากชีวิตประจำวันของหลวงพ่อเลย หลวงพ่อเคยผ่านประสบการณ์นี้มา โยมรู้ไหมว่าใจของเราไม่สามารถสั่งให้หำของเราตั้งได้แต่หีของสีกาสามารถทำให้หำเราตั้งได้นะโยม
ที่หลวงพ่อพูดมามันก็ถูกครับหลวงพ่อ
ใช่โยมหลวงพ่อเคยผ่านมาแล้วโยมต้องระวังไว้นะว่าอย่าไปดูเขื่อนตอน4 ทุ่มกับสีกา2 ต่อ 2
อย่าบอกนะว่าหลวงพ่อล่อกันที่เขื่อนเลย
โอ้ย เดี๋ยวย่อไม่ได้ล่อ พอจะไปดูเขื่อนเฉยๆตอน4 ทุ่มอ่ะ
ทำไมต้องไปตอน4 ทุ่มอะหลวงพ่อ
อ๋อจะได้เห็นดาวชัด
ๆโอ้โรแมนติกเลยหลวงพ่อนี่
ใช่หลวงพ่อมีเจตนาที่ดีกับสาวๆทุกคน
หลวงพี่คนนี้ป้าที่เป็นเอดส์อะ
อะไรนะโยม
ไม่มีอะไร
โยม ตอนนี้มันใกล้4 ทุ่มแล้วโยมไปดูเขื่อนกับหลวงพี่ไหม
ไป
ผมไปด้วย
โอ้โยม ได้หรอกโยมดูเขื่อนมันต้องไปดูสองคนนะโยม
เฮ้ยผมไปด้วยหลวงพี่
ไม่นั่งมอไซค์ไปไงมันเต็มไงมันซ้อนไม่ได้นะโยมดูเขื่อนอ่ะ
เดี๋ยวผมนั่งลัมโบกินี่ผมไปพี่หลวงพี่
อุ้ยไม่เป็นไรโยมเขื่อนมันเข้าได้สองคนโยม
เฮ้ยแต่มันมีสองรูนะท่าน
ฮะ
มันมีสองรูนะ
ไม่นึกเขื่อนเหรอ
ใช่ใช่
แปลกๆนะ หลวงพี่ว่าแปลกๆเขื่อนอะไรมีสองรู
เอ้าไม่เคยเห็นเขื่อนเหรอเขื่อนมันมีสองทางน้ำไหลอ่ะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่เคยเห็นละ
อีกทางนึงมันจะฟิตกว่าอีกทางนึงมัน
โอ้ โยมทำอาชีพอะไรอะโยม
ไม่มีค่ะ
สนใจมาเป็นแม่ชีที่วัดหลวงพี่ไหม
สนใจ
เฮ้ยไปเลยไปเลยแม่ชีหลวงพี่แม่ชีที่วัดหลวงพี่ไม่ต้องโกนผมนะ ไปแม่ไปเดี๋ยวหลวงพี่พาไปหาแก๊งของหลวงพี่ แป๊บ ไอ้แครอทไอ้แครอท โอ้ มันแอบฉันไก่ย่าง5 ดาวอีก
เฮ้ยข่อยต้มแนะนำได้เด้อหลวงพ่อ
มานี่มานี่มานี่แครอทหลวงพ่อหาแม่ชีมาวัดได้แล้ว เดบิวต์แม่ชีเข้าวัดได้
ไหนหรอ
สวยๆแบบ
ตกปลาได้อะไรนี่
แบบบลึมบลึกบักบักเลยอ่ะเจอแบบเดบิวต์แม่ชีแบบบลึมบึกบักเลยอ่ะ
มาไป
นี่ไงนี่ไง
หลวงพี่
นี่ไงนี่ไง
ตำรวจไม่ช่วย
เนี่ยแม่ชีที่หลวงพี่เดบิวต์มา
ลูกไม่ได้
เป็นไงบ้างใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ลูกมาดีๆไหมลูก
พี่ติดกาวไว้เหรอ
เอ้ย
มาดีๆไหมลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนอยู่นี่แหละนะ
ถามมึงจะลุกมาดีๆไหม
โอ้ยใจเย็นอย่าทำร้ายอย่าทำร้ายแม่ชีอันนี้แม่ชีวัดเรา ใจเย็นใจเล่น ทำไมหลวงน้องถือปืนกันขนาดนั้นอ่ะ
โอ้เราจะเป็นโจร
อ้าว ตำรวจกูไม่จับเลยนะ
กดดี
เอ้ยหลวงพี่วันนั้นที่ดีลกันไว้อะไม่ทำแล้วนะหลวงพี่
อ้าวทำไมโยมเบี้ยวเหรอเดี๋ยวแบล็กเมลเลยนะแบล็กเมลเลย
ไม่หนูไม่ได้เบี้ยว
เบี้ยวเบี้ยวงานหลวงพี่โอหลวงพี่อุตส่าห์อดไว้ตั้งหลายวันเนี่ยโอ้ มาเบี้ยวหลวงพี่อย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่หมอบอกว่าหลวงพี่เป็นเอดส์หลวงพี่ควรเอาเงินไปรักษานะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้โดนแน่โดนแน่เบี้ยวหลวงพี่ฟ้องแบล็กเมลแน่
พี่ยาวอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้เขาโกหกหลวงพี่เขาบอกว่าจะมาหาหลวงพี่ตอน4 ทุ่ม
สวัสดีครับซื้อหวยไหมครับ
เอาก็หลวงพี่เป็นเอดส์อ่ะหมอบอกอ่ะ
โอ้ เบี้ยวหลวงพี่เกิน
หลวงพี่เป็นเอดส์อ่ะผมไปตรวจมาเมื่อกี้หลวงพี่รู้ตัวเปล่าว่าเป็นเอดส์
ชื่อเหมือนแม่
ไม่รู้ได้ไงว่าหลวงพี่เป็น
ผมเป็นคนตรวจจากมือเนี่ยคุณดูดิจากในมือผมอะคุณอ่านดู
ไหน
เนี่ยอ่านดู
ตรวจตอนไหนโยมไม่เคยมาเอาเลือดหลวงพี่ไปตรวจเลยนะ
เตง
โยมทุยผมเอามาตรวจแล้วเนี่ยดู
เนี่ยตอนไหน
เนี่ยเลือดหลวงพี่
แล้วหลวงพี่เอาเลือดหลวงพี่ไปตอนไหนหลวงพี่ยังไม่เคยให้ใครเจาะเลือดเลยนะ
เมื่อกี้เนี่ยผมเอามาดูแล้วเนี่ย ผลออกแล้วด้วย
ไม่น่าจะใช่เลือดหลวงพี่นะนั่นนะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่
ใช่
เลือดในนั่นเหรอเลือดหมูที่หลวงพี่ฉันเหรอ
ไม่เป็นไร
หลวงพี่ฉันหมูตอนไหน
สวัสดีครับ
เลือดต้มเลือดหมูไง หลวงพี่
ฉันหมูตอนไหน
หลวงพี่ฉันซอยจู้อะที่มันมีเลือดอยู่อะไม่ใช่โยมเอาผิดหรือเปล่า
ผมไม่คุยกับหลวงพี่แล้วแม่งทุเรศเกิน
โยมสีกาสีกา
ครับผม
สนใจไปดูเขื่อนกับหลวงพี่ไหม4 ทุ่มอ่ะ
เขื่อนไหนครับ
สวัสดีครับ
เขื่อนแถวนี้แหละ
ครับโอ้โห
อ๋อ
ระวังโดนจับตำรวจมา
โอ้ ว่าจะคุยซองต่อซองกับสีกาก็มีแต่ญาติโยมที่ไหนไม่รู้ตามมาเสริมมากมาย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยตำรวจสมัยนี้ชอบมาเป็นกขคอาตมาโออาตมาร้องไห้แล้วอาตมาหัวจุ่มน้ำตายดีกว่า ฮัลโหลโยมฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
โยมสนใจไปดูเขื่อนกับหลวงพี่ไหมตอน4 ทุ่ม ไปดูเขื่อนกับหลวงพี่ไม่ดูเขื่อนเที่ยวเขื่อน
หนูถามพี่จินก่อน
อ๋ออันนี้พี่หนูเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห พี่หนูนี่ดูหน้าตานักเลงมากเลยนะ หลวงพี่เห็นแล้วหลวงพี่กลัวโดนตีหัวเลยเนี่ย
เฮ้ยพระใจเย็นคุยกันได้พระ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นโยม โยม ไปทำอะไรบนหลังคาเมากาวหรือเปล่าเนี่ย เมายาม้าดีดขึ้นปีนขึ้น หลังคาหรือเปล่า
ไปดูหลังคาเขาบ้านรั่วเลยจะซ่อม
โยมเป็นปอไหนเนี่ยเด็กนักเรียนปอไหนเนี่ย
ผม อนุบาล 4ครับ
อ๋ออนุบาลเหรอทำไมอนุบาลเด็กอนุบาลสมัยนี้นี่โตไวนะเนี่ย
ครับแม่ผมป่วยผมต้องหาตังค์ให้แม่
มีก็คือมีก็คือมี
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุแค่7 ขวบเองครับ
พอ7 ขวบ
ใช่7 ขวบแต่อยู่มหาลัยแล้วครับหลวงพี่
แต่หน้าหนูนี่30แล้วนะ หลวงพี่ไปหาบิณฑบาตก่อนนะ หลวงพี่หิวข้าวแล้ว
โอ้บายบายครับหลวงพี่อย่าตายนะครับ